ยูเครนเปิดฉากใช้โดรนกามิกาเซ่โจมตีโรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ของรัสเซีย ที่สำคัญเป็นการส่งโดรนโจมตีที่ได้รับจากสหรัฐข้ามเขตแดนรัสเซียเพื่อโจมตีเป้าหมาย นอกจากนี้สถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครนเรียกได้ว่าช่วงนี้ต่างฝ่ายต่างเปิดฉากใช้อาวุธหนักโจมตีซึ่งกันและกัน ที่สำคัญสงครามยืดเยื้อล่วงเลยมาแล้วกว่าสี่เดือน สมรภูมิการสู้รบในยูเครนเป็นอย่างไร วันนี้เรามาติดตามกันครับนี่คือภาพการต่อสู้อย่างหนักระหว่างกองทัพรัสเซียและกองทัพยูเครน โดยเฉพาะในเมืองเซเวโรโดเนส สมรภูมิสำคัญแย่งชิงพื้นที่ดอนบาส ซึ่งกองทัพยูเครนพยายามรักษาเมืองใหญ่คู่แฝดนี้ไว้ให้ได้ ขณะที่ทหารยูเครนส่วนหนึ่งได้ถอนกำลังออกจากเขตชานเมืองของเซเวโรโดเนส หลังรัสเซียได้มีการเปิดฉากโจมตีด้วยปืนใหญ่ ทำให้เวลานี้พื้นที่กว่าร้อยละแปดสิบของเมืองเซเวโรโดเนสถูกควบคุมโดยกองกำลังผสมของรัสเซียและฝ่ายที่มีการฝักใฝ่รัสเซีย ส่วนนี้คือเหตุการณ์ที่อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนพิฆาตกามิกาเซ่ที่สหรัฐส่งมอบให้กับยูเครนปฏิบัติการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ที่เมืองโนโวชาคทินภูมิภาครอสตอฟทางตอนใต้ของรัสเซียใกล้ชายแดนติดกับยูเครนจนเกิดการระเบิดและเกิดเพลิงไหม้ส่งผลให้มีควันดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ามองเห็นได้จากระยะไกลเจ้าหน้าที่ประจำโรงกลั่นน้ำมันเปิดเผยว่าโดรนพิฆาตลำแรกใช้โจมตีโรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้ในเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาในท้องถิ่น จนเกิดระเบิดและเพลิงไหม้ และโดรนพิฆาตลำที่สองได้ถูกส่งมาโจมตีถังเก็บน้ำมันที่โรงกลั่นน้ำมันแห่งนี้ ซึ่งถือเป็นโรงกลั่นน้ำมันที่เป็นซัพพลายเออร์ผลิตน้ำมันรายใหญ่ที่สุดทางภาคใต้ของรัสเซียแต่โชคดีที่การโจมตีถังน้ำมันไม่เกิดเพลิงไหม้และไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ โดยโรงกลั่นน้ำมันโนโวชาคทินของรัสเซียแห่งนี้อยู่ห่างจากชายแดนยูเครนเพียง แปด กิโลเมตรเท่านั้น ด้านประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครน เปิดเผยว่า รัสเซียได้กระหน่ำโจมตีทางอากาศ และยิงปืนใหญ่ โดยหวังทำลายภูมิภาคดอนบาสทั้งหมด และได้เรียกร้องให้บรรดาพันธมิตรของยูเครน เร่งส่งอาวุธหนักที่มากขึ้น และเร็วยิ่งขึ้น เพื่อนำไปใช้ในการต่อกรสู้กับรัสเซียในสมรภูมิการสู้รบ ทั้งนี้นอกจากสมรภูมิในดอนบาสที่รบพุ่งกันอย่างหนัก อีกหนึ่งจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ยูเครนกำลังเปิดเกมขอยึดคืนพื้นที่จากรัสเซีย คือเกาะงูในทะเลดำ เพราะเกาะงูนี้มีบทบาทสำคัญในการกำหนดอาณาเขตทางทะเลของยูเครน ดังนั้นหากสูญเสียให้กับรัสเซีย จะทำให้ในอนาคตอาจสูญเสียพื้นที่ผลประโยชน์ทางทะเล แนวเขตแดนทั้งทางบกและทางทะเลได้ ซึ่งภาพถ่ายดาวเทียมของเกาะงูทำให้เห็นถึงความเสียหายหลายจุดทั่วเกาะ รวมถึงจุดใหม่ๆที่เพิ่งเกิดขึ้น จากการโจมตีของยูเครนที่หวังยึดคืนเกาะแห่งนี้ ซึ่งถูกรัสเซียยึดไปตั้งแต่ช่วงแรกของสงคราม ทางนี้กระทรวงกลาโหมของรัสเซียประกาศว่า กองทัพรัสเซียสามารถยิงสกัดการโจมตีด้วยโดรน และจรวดได้มากกว่า สิบห้า ครั้ง จนกระทั่งกองทัพยูเครนได้มีการยกเลิกการบุกไป นอกจากนี้หน่วยป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียยังตรวจพบโดรนที่ยูเครนใช้โจมตีเกาะงูเป็นแบบโกบอลฮอค อาร์ คิว สี่ ที่ผลิตโดยสหรัฐ
Есть ход. Есть ход.
Есть попадание.
แต่ที่กำลังเป็นประเด็นน่าจับตา คือความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับประเทศเพื่อนบ้านกลุ่มบอลติก อย่างเอสโตเนียและลิทัวเนีย กำลังตึงเครียด หลังรัฐบาลเอสโตเนียได้เรียกทูตรัสเซียประจำเอสโตเนียเข้าพบ เพื่อเป็นการประท้วงจากกรณีที่เฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียลุกล้ำน่านฟ้าทางตะวันออกเฉียงใต้ของเอสโตเนีย โดยที่ไม่ได้มีการขออนุญาต เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา และถือเป็นการกระทำที่ร้ายแรง ไม่สามารถยอมรับได้ นอกจากนี้ลิทัวเนียยังได้เกิดประเด็นข้อพิพาทกับรัสเซีย จากคำสั่งห้ามขนส่งสินค้าทางรถไฟของรัสเซียเข้าไปยังเขตคาลินินกราด ดินแดนแยกเดี่ยวของรัสเซียที่ติดกับทะเลบอลติก ทำให้รัสเซียออกมาเตือนผลกระทบด้านลบอย่างร้ายแรงที่จะตามมา ทั้งนี้เน็ตไพรซ์ โฆษกกระทรวงการ
Uh, I would like to underscore the message shared by the Secretary and the department,
ต่างประเทศของสหรัฐออกมา แถลงปกป้องลิทัวเนีย ที่เป็นหนึ่งในสมาชิกชาตินาโต้และเน้นย้ำถึงพันธสัญญาของนาโต้ในการปกป้องสมาชิกอย่างลิทัวเนีย
acknowledging the
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำมั่นสัญญามาตรา ห้า ของนาโต้ที่หากมีการโจมตีประเทศสมาชิกนาโต้ใดๆ เสมือนกับการโจมตีนาโต้ทั้งมวล ซึ่งคำมั่นสัญญาในส่วนนี้ของสหรัฐนั้นถือเป็นกฎเหล็ก ทั้งนี้เอสโตเนีย ลิทัวเนีย และลัตเวีย เคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิรัสเซียในอดีต และเคยได้รับเอกราชหลังการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แต่ในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ทั้งสามดินแดนก็ถูกผนวกเข้ากับสหภาพโซเวียตอีกครั้ง จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ทั้งสามดินแดนได้รับเอกราชต่อเนื่องไปจนถึงปัจจุบัน ด้านนายกรัฐมนตรีลิทัวเนียแถลงถึงกรณีที่รัสเซียอ้างเกี่ยวกับการปิดเส้นทางรถไฟไปยังแคว้นคาลินินกราด ซึ่งเป็นดินแดนส่วนแยกในทะเลบอลติกของรัสเซียนั้นไม่เป็นความจริง ซึ่งคำสั่งนั้นห้ามเฉพาะการขนส่งเหล็กและโลหะอื่นๆ ภายใต้มาตรการคว่ำบาตรของสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ซึ่งผู้โดยสารยังคงสามารถเดินทางจากรัสเซียข้ามดินแดนลิทัวเนียเข้าไปในคาลินินกราดได้อย่างอิสระ ทั้งนี้คาลินินกราดถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของรัสเซีย โดยเฉพาะเป็นชัยภูมิสำคัญในการติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์เพื่อใช้ในการป้องปรามเหล่าชาติยุโรปเป็นการเฉพาะ นอกจากนี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียได้มีการออกมายืนยันต่อเหล่าคณะนายทหารว่ารัสเซียจะพัฒนาขีปนาวุธซามัตหรือซาตานสอง ขีปนาวุธข้ามทวีปที่สามารถยิงโจมตีเป้าหมายได้ไกลที่สุดในโลกนำออกมาใช้ได้ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้ โดยขีปนาวุธซามัตสามารถยิงเป้าหมายที่อยู่ไกลถึง หนึ่งหมื่นแปดพันยี่สิบสี่ กิโลเมตร นั่นหมายถึงรัสเซียสามารถโจมตีเป้าหมายในสหรัฐและอังกฤษได้อย่างง่ายดาย โดยสามารถโจมตีประเทศอังกฤษได้ภายใน สาม นาทีเท่านั้น ทางนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทโธปกรณ์ของชาติตะวันตกเคยระบุก่อนหน้านี้ว่า ขีปนาวุธซามัตนั้นสามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์และหัวรบหลอกได้มากกว่า สิบ หัวรบ ที่สำคัญยังสร้างความเสียหายกับพื้นที่ขนาดใหญ่เท่ากับอังกฤษหรือฝรั่งเศสด้วยการยิงเพียงครั้งเดียว นอกจากนี้กองกำลังทหารรัสเซียยังได้มีการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธ เอส ห้าร้อย ที่เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศไม่เหมือนใครในโลกเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ล่าสุด อี ยู ได้รับรองยูเครนให้มีสถานะเป็นผู้สมัครเข้าเป็นสมาชิก อี ยู ได้ แต่ยังไม่การันตีว่าสุดท้ายยูเครนจะได้เข้าเป็นสมาชิกหรือไม่ เพราะต้องปฏิบัติตามกรอบของ อี ยู อย่างเคร่งครัด ทั้งระบบการปกครองระบอบประชาธิปไตย การไม่มีประเด็นทุจริต ครอบคลุมทุกเรื่อง ตั้งแต่การค้า คนเข้าเมือง ไปจนถึงหลักนิติรัฐ ถือเป็นก้าวแรกของยูเครนที่จะเป็นหนึ่งในสมาชิกสหภาพยุโรปอย่างเต็มตัว ซึ่งประเด็นนี้ปูตินออกมาระบุว่าไม่ขัดหากยูเครนได้รับสถานะ เพราะไม่ใช่องค์กรทางทหารเหมือนกับนาโต้ ทั้งหมดนี้คือทุกปฏิกิริยาที่กำลังเกิดขึ้นในสมรภูมิรัสเซียยูเครน ที่วันนี้ผ่านมาครบ สี่ เดือนแห่งไฟสงคราม ที่ยังไม่มีท่าทีจะดับมอดลง
Все, давайте внутрь.
Все, поехали.
Да, ты вылезешь, успеешь.